สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา Channel นะคะ ตอนนี้นะ เอารถมาเช็ค ยางนะคะ เช็คยาง สลับยางนะคะ แล้วก็จะเช็คระบบเบรกนะคะ โช้ค ช่วงล่างนะคะ ถ้าจริงมันก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่เราวิ่งมาเยอะแล้วเนาะตอนนี้ป้าก็ต้องการดูว่า มันจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ไปล้างมาแล้วนะคะรถล้างมาแล้ว น้องเขาก็เลยก็ สลับยางให้ก่อนอันดับแรกนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ป้าไปก็เคยสลับยางไปครั้งหนึ่งแต่ไม่รู้กี่เดือนแต่ให้น้องเขาสลับยางเพราะว่า เวลาวิ่งเยอะๆมันจะกินด้านเดียวใช่ไหมคะ เราต้องสลับยาง เช็คระบบเบรกนะคะ เพราะว่า ป้าทำเร็วระบบเบรกมันจะ เราต้องใช้บ่อยมากนะคะ ถ้ามันเหลือน้อยคราวแล้วเหมือนป้า เปลี่ยนเบรกไปครั้งหนึ่งนะคะ
ที่ย้ายขึ้นหน้าดังแน่เลย
ฮะ
กินยางบานเลย
อะไรนะ
กินยางบานเลย
บางไปข้างใช่ไหม
โช้คหลังไม่ดีนะ
เหรอ
กินยาง
มันต้องเปลี่ยนเหรอ
ใช่ยางถ้าย้ายขึ้นหน้าดังแน่นอนเลย ตอนนี้
เหรอ มันเกาะดังเอียดเอียดแล้วอ่ะ
ไปขึ้นเลยพี่ กินบานเลย
โอ้มันกินใน
ใช่ครับโอ้โยมเสียมันแตก
โช้คแตกเหรอ โอ้นะคะ แล้วนี่แตกเลย น้ำมันเยิ้มเลยนะคะ เดี๋ยวดูเบรกหน่อยเนาะ พี่ต้องไปอัดโช้คก่อนไปทำโช้คก่อน
พี่ไปอัดตลอด
อันนี้ก็แตกไหมข้างนี้แตกไหมเนี่ย
ไม่งั้นถ้าย้ายขึ้นหน้ามันดังนะพี่
เหรองั้นก็ยังไม่ต้องกลับก็ได้
ไม่ต้องกลับเช็คเบรก
เช็คเบรกอย่างเดียวอันนี้แตกไหมเนี่ยโช้คอ่ะ
อ๋อไม่ต้องกลับ ไม่แตกข้างหน้าแตกข้างหลังก็แตก
อันนี้มันมีน้ำมันใช่เหรอ
ของมันแตกป่ะ
ดูดิมัน
อ๋อของมันแตกป่ะแตกอย่างนี้แตก
โช้คแตกหมดเลยเหรอ โช้คแตกหมดเลย โอ้โห
แล้วกันฝุ่นเผาด้วย
ฮะ
กันฝุ่นเผาด้วย
กันฝุ่นเผา
เบรกเยอะมั้งถ้าเบรกเยอะ
กันฝุ่นเผาตัวนี้อ๋อ ป้าต้องเข้าเช็คใหญ่แล้วโอ้โหกันนะคะเช็ค โช้คแตกนะคะ เอียงสองด้านป้าแล้วเวลาขับเรามัน เริ่มข้างนี้ยังไม่แตกเนาะ
เก่งเป็นคู่แล้วครับพี่
เดี๋ยวเช็คเบรกให้พี่ก่อนละกัน
ทำมาทำเป็นคู่นะเบรกโอเคครับเบรกเยอะอยู่
เบรกยังเหลือเยอะเหรอคะ
ครับ
โอเคเบรกยังเหลือเยอะนะคะ
ดูข้างล่างนะครับ
หมายถึง
กันชนเพลาขับครับ
อ๋อ
แล้วก็ลูกหมากกันโคลง
ลูกหมากกันโคลง เรามีเปลี่ยนไหม
นี่ครับ
อ่ะเปลี่ยนเพลา ลูกหมากกันโคลงหมายถึง
ที่จะไปทำโช้คใช่ไหมฮะ
ไปทำทีเดียวเลย
ทีเดียวเลยครับ
โอเค
เพราะผมถอดปุ๊บผมต้องตั้งศูนย์ใหม่ที่ไปถอดโช้คมาต้องกลับมาตั้งศูนย์ใหม่อีก
ใช่ใช่
ถ้าพี่จะไปอัดโช้คก็ไปทำทีเดียว
ทำทีเดียวเลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปทำทีเดียวอันนี้มีกันโคลงสองข้างเลยเหรอ
ใช่ทำทีเดียวเลย ใช่
ใช่เปลี่ยนคู่ครับ
เปลี่ยนคู่เลย
อ๋อเป็นคู่แล้วกันโคลงสองข้างโอเคนะคะอันนี้ก็มาตรวจรายละเอียดแล้วนะคะเสียหายเยอะแยะ แล้ว เดี๋ยวขอดูด้านล่างนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วอ๋อมีน้ำแอร์นะคะด้านล่างไม่มีอะไรรั่วสุด
ไม่มีครับ
แต่เบรกโอเคอยู่
มีเพลาอ่ะ
มีเพลา
ทำล้อเพลาแล้วก็โช้คสี่ต้น
โช้คสี่ตัวเลยนะคะ
เพราะถ้าพี่ไปอัดก็คือต้องถอดออก
ใช่ใช่มันต้องถอดอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวกันโคลงก็ต้องเปลี่ยนหมด เปลี่ยนคู่นะคะ
ได้
แล้วค่อยมาเข้าร้านยางนะคะทีแรกป้าก็ตัดสินใจว่าไม่รู้ว่าจะมาดูยางก่อนหรือว่าจะอะไรก่อนเดี๋ยว
ก็คือทำมาเสร็จแล้วค่อยมาเปลี่ยนยางเพราะยางใช้ไม่ได้
ค่อยมาเปลี่ยนยาง ยางเสียไปหนึ่งข้างนะคะ โอเคนะอันนี้ก็ขอบคุณนะคะ จากร้านตลกนะคะ อันนี้พี่ต้องมีค่าใช้จ่ายไหม
ไม่มีครับมี
อ๋อโอเค มาเช็คยางเช็คไอ้นี้แล้วนะคะ ยางต้องเปลี่ยนใหม่นะคะเพราะว่ามันกิน ต้องลองดูก่อนนะคะ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดา Channel ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ